ผมแปลกใจไหมสำหรับเชิงยุทธกลยุทธ์ทางการเมืองหรือยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงที่ปรากฏว่าจู่ๆทหารก็ทำการซ้อมรบขึ้นมา การซ้อมรบขึ้นขึ้นมาครั้งนี้ก็แสดงศักยภาพด้วยการเคลื่อนกำลังพล ผมเรียนหุ้นส่วนฮะ ถ้ามีการก่อความวุ่นวายเกิดขึ้น ผมเรียนย้ำเป็นรอบที่สาม ว่าแน่นอนฮะถ้าใครก่อความวุ่นวายคราวนี้ หนักยิ่งกว่าฮ่องกง ที่ปรากฏว่ายุบพรรคที่ปรากฏว่าจับกุมแกนนำที่ปรากฏว่า ออกหมายจับไม่พอยังตั้งสินบนนำจับแกนนำทั้งหมดที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ รอบนี้ ใครก่อความวุ่นวาย เจอกับยุทธการไตรลงแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์ม นะฮะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงมีเหตุการณ์ระทึกระทึกเกิดขึ้นหลังจากที่กองทัพบก มีการประกาศนะฮะจะขนย้ายกำลังพลอาวุธและยุทโธปกรณ์อย่างกระทันหัน
ไปทุกเรื่อง นะเพราะนั้นการเปลี่ยนแปลงมีอยู่แล้วเพียงแต่ขอให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี อย่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดี
ผบคะห้าเดือนที่เหลือของผบเนี่ยยืนยันได้ค่ะว่าสถานการณ์จะเรียบร้อยไม่มีทหารไปทำอะไรให้ประชาชนหวาดวิตก
ผมผมยืนยันไม่ได้ฮะหมายถึงว่ายืนยันในในส่วน
อืม
ในส่วนของที่ว่าบ้านเมืองจะเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อยเพราะทุกฝ่ายต้องร่วมมือกัน
อ๋อ ค่ะ
แต่ในสิ่งที่ผมยืนยันได้ก็คือในเรื่องของ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผมบอกแล้วว่าติดลบเป็นศูนย์นะผมยืนยันเรื่องนั้นแน่นอนสำหรับผม
ค่ะ
ก็คือก็คือไม่มีปฏิวัติใช่ไหมคะหลังเลือกตั้งถ้าผบยืนยันว่ายังคงเป็นศูนย์เหมือนเดิม
ไอ้คำพวกนี้นะคือผมบอกนักข่าวไม่ควรพูดไม่ควรถามไม่ควรเขียนถึงนะ
ไม่ ค่ะ
มันจะเป็นการ ขุดความ คิดที่ ขัดแย้งหรือซ่อนเงื่อนอยู่มันควรไม่มีเลย
อืม
คำพวกนี้ไอ้สิ่งที่คิดว่ามันไม่ดีหรือไม่ไม่เหมาะสมกับประเทศเนี่ยไม่ไม่มันจะทำให้เกิด เนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็คือขอร้อง ผู้สื่อข่าว อันเนี้ยควรลบออกไปจากพจนานุกรมของผู้สื่อข่าวได้
อืมแล้วก็แล้วก็ลบไปจากพจนานุกรมของกองทัพด้วยใช่ไหม
แต่ก็ไม่ยืนยันว่าไม่มี
ลบแน่นอนสำหรับผมนะลบแน่นอน
ค่ะ อ่า
ไม่ควรจะมีแต่ไม่ใช่ว่าไม่จะไม่มีก็ไม่ใช่
สมัยหน้า
ก็แต่ก็เนี่ยก็คือยังยังถามอยู่นะ ถามเพื่อเพื่อเพื่อเนี่ยนะก็คือเนี่ยสิ่งที่เราเนี่ย
แล้ว
สื่อสารกันบางทีก็เข้าใจผมก็เข้าใจนะนักข่าวเนี่ยต้องถามพวกนี้แต่ที่บอกไงถ้าเห็นแก่ชาติบ้านเมืองนะ
ผบคือคือมีคนมีคนเอาไปปลุกไงว่าถ้าไปเลือกพรรคนู้นแล้วเดี๋ยวทหารจะออกมาทหารไม่พอใจยืนยันเลยว่า
ไม่ควรมีการลุก ทหารพวกไหนไม่รู้
อืม
ผบแล้วถ้าพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลนะคะ
อืม
ก็มันเป็นเรื่องของสถานการณ์ในอนาคตไม่มีใครตอบได้หรอกว่าตอนนี้ไม่รู้จนกว่าวันที่สิบสี่เที่ยงคืนหรืออะไรก็ว่าไปนะก็อันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องของของ นักการเมืองเองที่จะไปนั่นกันเองว่าเขาจะไปจัดตั้งรัฐบาลยังไงนะ
กองทัพบกแจ้งเคลื่อนย้ายกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์เครื่องมือ ติดต่อสื่อสารนะครับและยานพาหนะเพื่อทำการฝึกผสม กองทัพบกไทยกับกองทัพบกของสหรัฐอเมริกาในวันที่ แปดถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ นะครับกองประจำพันธ์นะของเลขาธิการของกองทัพบกแจ้งเคลื่อนย้ายกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์เครื่องมือติดต่อสื่อสารและยานพาหนะ ของกองกองพลทหารราบที่สิบเอ็ดนะฮะพลรอสิบเอ็ดรักษาพระองค์นะครับทั้งนี้เพื่อทำการฝึกผสม กับกองทัพไทย กับกองทัพบกของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่ง ฮามูแมนนะฮะ กลาเดียนยี่สิบสามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณพื้นที่ศูนย์ฝึก ทหารปืนใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัด ชลบุรีนะฮะ ตำบลพนัสนิคมแล้วก็ที่อำเภอพนัสนิคมด้วยการเคลื่อนย้าย จะเกิดขึ้นวันที่ แปด กรกฎาคมนะครับจาก ทหารรักษาพระองค์รอสิบ รอหนึ่งหนึ่งสองจากตำบลเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์ชลบุรีถนนหมายเลขสามสามหนึ่ง แยกเนินหินแยกวังเย็นถนน หมายเลขสามศูนย์สี่แยกบ้านนาถนนหมายเลขสามสิบสามถนนหมายเลขสามศูนย์ห้าหนึ่ง แยกบางนาถนน หมายเลขสามสิบสามคู่ขนานถนนพหลโยธินนะถนนหมายเลขหนึ่ง ถนนสระบุรีลมสักแยกพุแค วงเวียนพระนารายณ์โดยที่หมายศูนย์ การทหารปืนใหญ่สปอำเภอเมืองอำเภอพนัสนิคมจังหวัดลพบุรี และจะเคลื่อนย้ายกลับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเส้นทางเดิม ในเชิงงานสังเคราะห์ทำไมผมบอกว่าเป็นเหตุการณ์ระทึกนะก็ในช่วงวันที่แปดถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยว่าง่ายคือกองทัพก็มีการทัพบกเคลื่อนกำลังพลนะก็อ้างว่าจะไปซ้อมรบกับทาง ฝั่งสหรัฐอเมริกา แต่ในช่วงเวลานั้นแปลกนะฮะ จะมีการเลือกตั้ง โหวตนายกรัฐมนตรี นะ ซึ่งจะมีการเสนอพิธาลิ้มเจริญรัตน์ วันที่สิบสามกรกฎาคมและจะมีการโหวตอีกรอบ ในวันที่สิบเก้า กรกฎาคม นะและก็บอกว่าไม่ได้อีกก็ยี่สิบกรกฎาคมก็จะโหวตอีก นะครับที่ผ่านมา นายพลคนหนึ่งซึ่งเป็นด้อมส้ม ก็บอกว่าถ้าพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี จะจัดการ เขาเรียกว่าสไตรค์ ใช้ม็อบเหมือนม็อบมือถือปีสามห้าจะใช้มือถือเป็นเครื่องมือ โดยใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือ แน่นอนในเชิงกลยุทธ์ทางการเมือง การสื่อสารก็จะใช้ทั้งหมดประมาณ สามถึงสี่ แอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook Twitter นะ TikTok และอาจจะมีเพิ่มอันที่ห้าก็คือ Trend นะซึ่งมาใหม่ ที่ทำโดยบริษัท Neta คือแบบเพิ่มเติมก็มีอยู่ห้าแอปพลิเคชันนี้ใช้ในการปลุกระดมให้คนหยุดงาน ปลุกระดมให้ออกมาชุมนุมประท้วง โดยไม่มีแกนนำนะผมเรียนหุ้นส่วนนะ หลักคิดลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นเขาอ้างว่าเกิดขึ้นในฝั่งสหภาพยุโรปมาแล้ว ผมก็อยากต่อย้ำอีกเหมือนกันว่ามันไม่ประสบความสำเร็จหรอกเพราะยุโรปก็ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกัน ในหลายประเทศต้องใช้เวลาในการจัดตั้ง นะครับ รัฐบาลเนี่ย ต่ำสุดก็ปีแปดเดือนก็ได้ได้แก่ประเทศเนเธอร์แลนด์เบลเยียมแล้วก็เยอรมนีฮะสูงสุดก็ปีแปดเดือนนะโดยประมาณ นะครับในการจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งการกำหนดเวลา เป็นวันที่สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบ ถ้ายังโหวตพิธาไม่ได้ก็จะมาโหวตเศรษฐา นะฮะให้เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งเศรษฐาก็เตรียมไว้ ในเดือนสิงหาคมนะถ้าโหวตไม่ได้อีกก็จะโหวตไปเรื่อยๆจนกว่าสวจะหมดอายุแต่ก่อนสวจะหมดอายุเขาก็มีสวชุดใหม่มาทำหน้าที่สวชุดเก่าก็ยังคงรักษาการต่อไป สิ่งเหล่านี้หนีไม่พ้น สิ่งเหล่านี้ไม่ปฏิเสธแต่นั่นหมายความว่ามีความพยายามจะทำลายเศรษฐกิจ สังคม รวมทั้งการเมือง ผมแปลกใจไหมสำหรับเชิงยุทธกลยุทธ์ทางการเมืองหรือยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงที่ปรากฏว่าจู่ๆทหารก็ทำการซ้อมรบขึ้นมา การซ้อมรบขึ้นขึ้นมาครั้งนี้ก็แสดงศักยภาพด้วยการเคลื่อนกำลังพล ผมเรียนหุ้นส่วนฮะ ถ้ามีการก่อความวุ่นวายเกิดขึ้น ผมเรียนย้ำเป็นรอบที่สาม ว่าแน่นอนฮะถ้าใครก่อความวุ่นวายคราวนี้ หนักยิ่งกว่าฮ่องกง ที่ปรากฏว่ายุบพรรคที่ปรากฏว่าจับกุมแกนนำที่ปรากฏว่า ออกหมายจับไม่พอยังตั้งสินบนนำจับแกนนำทั้งหมดที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ รอบนี้ ใครก่อความวุ่นวาย เจอกับยุทธการไตรลงแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ชาชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud ชาชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud สังคมตั้งคำถามถึงความสำคัญของทอทหาร ยังจำเป็นหรือไม่ในอธิปไตยของแดนสยาม เรื่องราวนั้นมีมากมายหลากหลายปัญหาที่พอจะถามกระแสสังคมมันหลั่งมันไหลแทบสิ้นกำลังหมดแรงจะหาม มีเอาไว้ทำไมคือสิ่งที่ถูกต้องเป็นประเด็น ความคิดเห็นนั้นถูกประเคนทหารที่ดีก็โดนเขาเคลม สิ่งที่เคยได้ทำก็มีอันต้องหลุดกระเด็นภาพลักษณ์มันแตกกระสังกระเซ็น จึงมาขอชี้แจงเป็นเพลง เหนือจดใต้ตามตะเข็บชายแดนอยู่นอกเขตของไลน์แมนแต่ขอดูแลแบบตายแทน ยังทนไหวสู้เข้าไปด้วยกายแรง หมดแล้วใช้แรงใจแทนจะทำเพื่อชาติไม่คลางแคลงกำราบศัตรูไม่ให้เข้ามากล้ำกลาย ปราบปรามขอจกรสู้กับภัยโจรร้าย จับกลุ่มแก๊งค้ายาที่เข้ามาบ่อนทำลาย เราจะปกป้องและเสียสละจนถึงเลือดหยดสุดท้าย ชาชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud ชาชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud ยามเมื่อใดที่บ้านเมืองนั้นสงบ แต่เจอภัยจากธรรมชาติที่ทำให้เราต้องยอมสยบ ทอทหารบรรเทาทุกภัยที่ประสบให้การช่วยเหลือตั้งแต่ต้นไปจนกว่าภัยนั้นจะจบ รบเราไม่ท้อ วินัยไม่ย่อหย่อน ยึดมั่นในเอกราชประชาชนต้องมาก่อน ความไม่เรียบร้อย เราจะสอดส่อง ประเทศไทยอยู่ยั้งยืนยงเหมือนกันก่อน แม้ว่าใครจะมองไม่เห็นว่ามีเราอยู่ตรงนี้ แต่จะขอทำดีทุกขณะและทุกที่ ปกป้องโพยภัยคุ้มครองจากทั้งนี้ ปิดทองที่หลังพระด้วยภาระและหน้าที่ สุดท้ายนี้มีเรื่องวอนขอก่อนจะจาก ไม่รบกวนเกินไปไม่ทำให้คุณนั้นลำบาก เรื่องบังคับให้ใครมารับเราคงมีบังอาจแต่เราจะรักคุณต่อไปจนกว่าตัวเรานั้นตายจาก ชาชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud ชายชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud.
น้ำท่วมตลอดก็ไม่มีหน่วยงานไหนมามาก็มีแต่พวกทหารนี่แหละมาช่วย เอาของมาแจกมั่งอะไรมั่งมาถามสารทุกข์สุขดิบมั่งจ้ะ ก็ขอบคุณหน่วยงานทุกทุกหน่วยนะถ้าเกิดนั่นป้าก็ขอบคุณมากไม่มีทหารก็ไม่มีหน่วยงานไหนมาไม่มีทหารก็ก็อยู่กันไปตามนี่แหละเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยแหละไม่ล่ะไม่รักทหารจะไปรักใครอ่ะ